ครับวันนี้มาที่ตลาดนะครับ วันนี้ก็มีในร้านนี้แหละครับ ร้านของชาวนครศรีธรรมราช ที่มาอาศัยอยู่ที่ ชะอำนะครับกล่องละยี่สิบบาทเองนะครับ วันนี้ลุงพลเลยมาบรรยายอีกรอบหนึ่ง ก็เป็นตลาดเทศบาลชะอำนะครับนี่ครับ ก็เป็นสาวน้อยนะครับ มุสลิมเป็นคนอยู่นครศรีธรรมราชนะครับ อยู่ที่ปากพยิงรู้จักกันนะครับ เพราะในสมัยที่ลุงพลไปอยู่นครศรีธรรมราชก็รู้จักแกขายส้มตำอยู่ที่ ปากพยิงนะครับ ทางไปท่าแพก็คืออยู่ใน เขตของ อำเภอท่าศาลานะครับ วันนี้เลยมาพามาชมตลาดเทศบาล อีกสักวันนะครับ แล้วก็มาทดสอบ ความคมชัดของไมค์ ลุงพลจะไปถ่ายแล้วก็ไม่ได้ลงเสียงนะครับ แล้วก็จะถ่ายแบบ เงียบๆนะครับ แล้วก็จะมาพากย์ทับอีกทีหนึ่ง วันนี้ก็เลยมาบรรยายนะครับ ให้ดูบรรยากาศ ความสดใสนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ มีสินค้ามากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พืชผักทางเกษตรนะครับ แล้วก็ของอุปโภคบริโภค ซึ่งซื้อไปทำ เรื่องเกี่ยวกับร้านอาหารหรือภัตตาคารนะครับ ตลาดสดของเทศบาลชะอำนี่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสินค้าหลากหลาย ลุงพลลง YouTube หลายรอบแล้ววันนี้เลยมาอีกสักรอบหนึ่งเพื่อที่จะประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่มีใครมาจ้างลุงพลหรอกครับ เพียงเพื่อที่ทำให้เกิดสีสัน แล้วก็อยากให้พ่อค้าแม่ค้านี่ นะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าอำเภอชะอำนะครับ ส่วนมากแล้วที่มาที่ชะอำนี่จะมาเที่ยวชายทะเล ชะอำก็เปรียบเทียบเหมือนกับ บางแสนนะครับ หรือพัทยา ก็ไม่ต่างจาก เขตชายทะเลทั่วไปนะครับ แต่ตรงเนี้ยจะมีข้อได้เปรียบก็คือว่า ห่างจากกรุงเทพมา ก็คือ พูดง่ายนะครับว่าห่างจากกรุงเทพมานี่ก็ เป็นการมาแบบไม่ไกลนักนะครับ ถ้าเราไปเที่ยวทางประจวบทางหัวหินก็จะเลยไปไกลอีก แต่ในขณะเดียวกันนะครับ ที่ตลาดสดเทศบาลชะอำนี่วิ่งออกมาจาก พุทธมณฑลนี่ในเขตแสมดำหรือมหาชัยนะครับ หรือบางบอนเนี่ยก็จะมาประมาณสัก ประมาณร้อยกว่าโลเองนะครับร้อยยี่สิบโลประมาณชั่วโมงกว่าก็ถึง นี่ก็เป็นหน้าตาของแม่ค้าพ่อค้านะครับ มี ปูปูดำนะครับ ปูแสมนะครับ มีหลากหลาย ก็บรรยายตามภาพไปนะครับ นี่ก็เป็นสินค้า ทะเลสดนะครับหมึกกล้วยหมึกหอมหมึกกระดอง แล้วก็แจมด้วยลูกชิ้นก็จะมีหอยแมงภู่หอยแครงแล้วก็เนี่ยครับหมึกศอก แล้วก็กุ้งแชบ๊วยนะครับ กุ้งโอคัก ปูม้าปูทะเลนะครับนี่คือคือสินค้าอุปโภคบริโภคทางทะเลนะครับ หรือซีฟู้ดนะครับเป็นเป็นของสดนะครับ วันนี้ก็เลยมาแนะนำนะครับแล้วก็มาถ่ายทำ YouTube นะครับเขาไม่ได้มาจ้างลุงพลแล้วไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจ้างลุงพลเสียตังค์แล้วก็จ่ายตังค์ให้ลุงพลแล้วมาประชาสัมพันธ์ไม่ใช่นะครับ เพียงเพื่อต้องการให้พ่อแม่พี่น้องที่เป็นนักท่องเที่ยวนะครับ ได้เข้าไปดูใน YouTube เนี่ยแล้วก็หาสินค้า ซึ่งมาพักผ่อนอยู่ที่ชะอำอยู่หลาย ๆ วันนะครับเช่นงานเทศกาลงาน อย่างวันวาเลนไทน์เนี่ยครับ แล้วก็ตรุษจีน ก็มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ไม่ได้ไปทางฝั่งตะวันออกก็ไปไม่ได้ไปทางอ่างศิลาหรือชลบุรี ช่วงนั้นรถจะติดเยอะ แต่ช่วงนี้ลงมาทางภาคใต้ชะอำก็เป็นอีกหนึ่งอำเภอนะครับ ซึ่งเป็นปากทางที่จะลงสู่อีก สิบสี่ จังหวัดภาคใต้ ถ้าผ่านมาทางมหาชัยสมุทรสงครามนี่แม่กลองนะครับ แล้วก็เข้ามาในเขตของวังมะนาว บางเค็มนะครับ แล้วก็เข้ามาทางเขตเขาย้อยเนี่ยไม่ไกล ก็แบบยกตัวอย่างง่ายๆประเทศไทยเราเนี่ยมีทางประตูออกไปสู่ทางภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสาน นี่ก็เป็นพวกเนื้อนะครับของชาวมุสลิมนะครับที่มาเปิดแผงขายนะครับแต่ช่วงนี้วันนี้วันเสาร์ลุงพลมาก็ วันนี้ที่ลุงพลมาบรรยายเนี่ยมันเลยจากวันวาเลนไทน์มาแล้ว ก็เลยเป็นอีกสักหนึ่งคลิปวันนี้เลย ลงคลิปไว้ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะครับ ว่าความอุดมสมบูรณ์ และเป็นตลาดที่สะอาดสะอ้านมาตรฐานนะครับ เป็นตลาดสากลนะครับ ทุกครั้งนะที่ผมมาถ่ายทำแล้วก็วิดีโอจะมี ชาวต่างประเทศนะครับ เช่นเป็น ชาว ฝรั่งนะครับ ตะวันตกไม่ว่าจะเป็นประเทศ เนเธอร์แลนด์ ในกลุ่มสแกนดิเนเวียเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์กนะครับ หรือ เป็นชาวนอร์เวย์นะครับ สวีเดนเนี่ยก็จะมาเที่ยวกัน อำเภอชะอำก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่มี ศักยภาพนะครับ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นชาว ชะอำนี่ก็ยัง บางคนก็เป็น ชาวเป็นผู้หญิงนะครับ ที่เกิดในชาวชะอำเนี่ยเกิดในอำเภอชะอำก็ไปได้สามีเป็นชาวต่างชาติก็เยอะแยะนะครับ แล้วก็บ้านฝรั่งที่มา ซื้อที่ซื้อทางปลูกไว้เนี่ยอยู่กับครอบครัวซึ่งเป็นคนไทยนะครับ บางคนก็ได้ สามีเป็นฝรั่ง บางคนก็ได้สามีเป็นญี่ปุ่น บางคนก็ได้สามีเป็น อิสลามก็มีเยอะแยะครับ แล้วก็มีเกาหลีมานี่ตรงนี้ก็เนี่ยเป็น ภาพที่น่าดูน่าศรัทธานะครับ ก็พ่อแม่พี่น้องพ่อมาพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยก็บางทีไม่มีเวลาไปก็ ตอนเช้าๆก็จะมีพระภิกษุนะครับ เป็นประเพณีและวัฒนธรรมของชาวไทยนะครับ ก็เราก็ทำตามประเพณีก็ดีนะครับ เราไม่มีเวลาไปที่วัด เราก็ทำบุญใส่บาตร ตรงหน้าตลาดเลยนะครับ ก็จะเป็นกิจวัตร นะครับ เป็นขนบธรรมเนียมและวัฒนธรรมของคนไทยเราสัญชาติไทยในศาสนาพุทธเนี่ยครับก็กรวดน้ำ ก็ เช้าๆเนี่ยประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยแล้วก็ประมาณสักใกล้ๆสว่าง พระก็จะเดินทางมาที่ตลาด สาเหตุที่มาก็เพราะหนึ่งคือต้องการมาให้มาโปรด พ่อแม่พี่น้องนะครับ พุทธบริษัทซึ่งไม่มีเวลานะครับ ก็ต้องพูดถึงความเป็นจริงนะครับ มันไม่ใช่เกี่ยวกับโลกวัชชะ เรามองภาพของความ เป็นปิตินะครับ เป็นมงคล ส่วนพระที่ปฏิบัติ ดีหรือไม่ดีนั่นเป็นเรื่องส่วนตัวของพระท่านนะครับ ทีนี้นี่ก็เป็นอีกร้านนะครับที่เขามาขาย แล้วก็มา อาทิตย์หนึ่งเนี่ยประมาณสิบห้าวันประมาณครึ่งเดือนเราจะมาทีก็จะเป็นร้านขายเครื่องเหล็กเกี่ยวกับ อุปกรณ์สมาร์ทโฟนนะครับ จะเป็นสายชาร์จ จะเป็นแท็บเล็ตมือสองก็มีนะครับ แล้วก็ราคาของมือของมือใหม่ก็มีนะครับ แล้วก็เป็น สายชาร์จที่มีมาตรฐานนะครับ ชาร์จประมาณร้อยวัตต์ก็มี คือสายเขาที่ก็ประชาสัมพันธ์ก็คือสายชาร์จโทรศัพท์มหัศจรรย์นะครับ ประมาณสามสิบนาทียี่สิบนาทีก็เต็ม พลไปเจอหลายครั้งนะครับว่าพอดีวันนี้จังหวะจ้าเอ๋ก็เลยไปถ่ายทำ YouTube ก็หัวเช้านะอากาศมันจะแจ่มใส ถ้าเป็นสายๆก็แดดจัดก็ถ่ายแล้วภาพออกมามันก็จะหมอง วันนี้เลยเอาสักหนึ่งคลิป ก็ให้พ่อแม่พี่น้องนะครับ ดูตามสภาพความเป็นจริงนะครับ เพื่อมาสร้างสีสันให้กับอำเภอชะอำ ลุงพลเลยมาประชาสัมพันธ์นะครับ อย่าลืมนะครับ ข้าวกล่องที่มุสลิมที่ผู้หญิงขายเมื่อกี้เนี่ยกล่องละยี่สิบบาทนะครับ ถูกที่สุดในตลาดนะครับ แล้วก็มีอยู่จริง
พระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไป ถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษามัคคี นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้เนื้อรูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักษามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทย รักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา มัคคี นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำตาเพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกัน รักษา มัคคี นั่งเบิ่งเทียนชัยที่จุดไว้หน้ารูปในหลวง หลานน้อยมาทวงว่าเป็นหยังนะจึงร้องไห้ เช็ดน้ำตาบ่ทัน จักสิบอกหลานว่าจังใด ตั้งแต่ในหลวงจากไป หัวใจก็จุกน้ำตา ชาตินี้เกิดมาก็ท่องคำว่าทรงพระเจริญ แม่พ่อพาเอิญพระเจ้าอยู่หัวกราบไหว้เด้อลา คนไทยทั้งแผ่นดินนี้ บารมีในหลวงรักษา กอดหลานเบิ่งรูปข้างฟ้าบ่ฮู้น้ำต เพลอมาตอนไหน สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยากให้คนไทยรักกัน หากเรารักพระองค์ท่านก็ต้องช่วยกันตามรอยความดี สิบอกฮักจังใดบอกรักอย่างไรให้พอได้ยินเสียงร้องไห้ของคนบนดิน ได้ยินถึงฟ้า หรือไม่ สิทำความดีรักสามัคคีที่พ่อสอนไว้ เป็นวิธีบอกรักส่งไปถวายบุญให้พ่อบน สวรรค์ เล่าสู่หลานฟังบอกรักดังๆด้วยการทำดี รักพ่อแบบนี้ช่วยดึงใจพาไทยข้ามผ่าน ที่ในหลวงท่านทรงห่วงใย คืออยาก